ช่วงท้ายของเดือนกันยายน ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีตุล ดาวศุกร์เล็งราศีเมษ ดาวศุกร์เป็นตัวแทนของความรักและการเงินสำหรับคนโสด ท่านจะเนื้อหอม จะมีเสน่ห์ จะมีคนมารัก จะมีคนเข้ามาใกล้ชิดสนิทสนม แถมยังมาเกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยสำหรับชาวราศีเมษในช่วงท้ายของเดือนกันยายน สำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วในเรื่องของการเงินที่ท่านได้ทำร่วมกับคู่จะเป็นผลดีท่านและคู่หาเงินเก่งทั้งคู่นะครับจะมีเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันตัวท่านเองจะได้รับการสนับสนุนการช่วยเหลือจากคู่ครองคนรักของท่านและในทางกลับกันตัวของท่านก็จะได้ช่วยเหลือคู่ครองของท่านเช่นเดียวกันนะครับส่วนในเรื่องของการงาน มีโอกาสของการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเจอช่องทางใหม่ๆในเรื่องของการ